ดีมากน้ำตาจะไหล
<laughs> สวัสดีครับแอดมินตัวน็อตนะครับ วันนี้แอดมินจะพามาอ่ารู้จักกับคุณนินะครับเนาะวันนี้มาแก้ปากอ่าคุณนิทำไมถึงอยากแก้ปากครับ
เออพอดีไม่มั่นใจเลยค่ะมันมีติ่งตรงนี้เราก็เลยแบบอยากจะแก้ให้มันสวยขึ้นเป็นทรงขึ้นละมุนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพอดีว่าเอ่อดูรีวิวมาเยอะแล้วก็เอ่อ บี เจ เนี่ยคือคุณหมอหญิงเนี่ยคือเขาเอ่อดูแลดีฝีมือดีอะค่ะก็เลยอยากอยากจะมาทำกับคุณหมอหญิงอะค่ะ
อืมก็คือกังวลใจมามากแล้วใช่ไหม
มากค่ะใช้ชีวิตประจำวันไม่โอเคเลยไม่ไม่อะไรล่ะไม่มั่นใจเลยค่ะ
อื ม อืมนะครับเนาะอ่ะคุณนี้พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
อันนี้คุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคครับขอให้โชคดีสวยๆนะคะ
<laughs> เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับคุณนี้นะครับเนาะเรียบร้อยนะครับเนาะที่ผ่านมาแอดมินก็พามาชมก่อนทำไปแล้วนะครับเนาะเป็นยังไงบ้างหลังทำไปแล้ว
ดีมากน้ำตาจะไหล
<laughs>
<laughs> ชอบค่ะ
ชอบนะครับเนาะเป็นยังไงบ้างตอนคุณหมอทำตื่นเต้นไหมครับ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นแต่ว่าเชื่อใจคุณหมอค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บ เอาจะแบบไม่เจ็บคือนิดเดียวอ่ะนิดเดียวตอนฉีดยาชาแค่นั้นแค่นั้นเองค่ะ
แล้วทรงที่ที่ออกมาเนี่ยที่คุณหมอทำให้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง
พอใจค่ะ โอเคมากๆเลย <laughs> ชอบมาก
แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงจุดมากๆเลย
อืม
จะกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว
ใช่อ่ะให้คุณนี้ฝากไปถึงพี่ๆที่กำลังตัดสินใจอยู่หน่อยว่าปากกระจับ BJ Clinic เป็นยังไงบ้าง
ใครที่กำลังมองหานะคะคือ BJ Clinic เนี่ยเราแบบคือเราอ่ะก็หามาเยอะแล้วแต่คือเรามา มามาที่ BJ Clinic เพราะว่า เราเชื่อใจเราเห็นแล้วแบบเออรีวิวเยอะมากแล้วก็แบบว่าทรงสวยละมุนจริงๆแก้แก้ปัญหาได้ตรงจุดจริงๆก็ ที่นี่ดีกว่าที่นี่เลยค่ะจริงๆจบค่ะทุกทุกปัญหาเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ